จะดีกว่าไหมง่ายจบครบในช่องเดียว สนับสนุนโดยดีกว่ากินดินนะคะอี <laughs> รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัว ค่ะวันนี้นะคะการจะอยู่ในโหมดช่วงรักสุขภาพค่ะอ่าอย่างที่รู้ๆกันอยู่เนาะเราก็จะมาป้องกันตัวเองกันค่ะโดยการกินอะไรที่เป็นสมุนไพรเมนูดีต่อสุขภาพนะคะวันนี้นะคะการจะชวนเพื่อนๆมาทำปลาทับทิมนึ่งกระเทียมพริกไทยค่ะวัตถุดิบหลักเลยค่ะปลาทับทิมนะคะหนึ่งตัวนะคะตัวใหญ่ๆประมาณกิโลกว่าๆแล้วก็บ้าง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 อ่าพักให้สะเด็ดน้ำนะคะในลักษณะแบบนี้ไว้ผักนานาชนิดเลยนะคะนี่เลย อ่าก็จะมีนะคะ อ่ารากขึ้นช่ายตะไคร้ทุบผักกาดขาวมีต้นขึ้นช่ายมีใบโหระพาตะไคร้ทุบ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 ทั้งต้นเลยก็ก็พันนะคะเดี๋ยวการจะเอามายัดพุงปลากันค่ะมีใบมะกรูดค่ะดับกลิ่นคาวนะคะเห็ดค่ะนานาชนิดนะคะในส่วนของผักเนี่ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามชอบเลยนะอยากจะกินผักอะไรจัดได้เต็มที่เลยค่ะนี่เลยส่วนสำคัญค่ะกระเทียมพริกไทยรากผักชีค่ะสามเกลอนะคะมาค่ะมาดูขั้นตอนและวิธีทำกันค่ะก่อนอื่นนะคะนี่ตะไคร้นะคะสามต้นน้อยๆค่ะการทุบตลอดทั้งต้นเลยนะแล้วการก็พันในลักษณะแบบนี้ไว้ค่ะการก็จะยัดเข้าไปในพุงเนี่ยค่ะพุงปลานะคะของการนะคะปลาไม่รักษาสุขภาพเลยอ้วนลงพุง <laughs> มันเยอะเชียร์แต่ไม่เป็นไรค่ะการจะไม่เอามันนั้นทิ้งการจะเอาไว้ด้วยเพราะที่ว่าพอเวลาเรานึ่งแล้วอ่ะเขาจะได้มีความมันๆฮ่าอร่อยเด็ดไปอีกนี่ค่ะเสร็จแล้วเราก็ สอดแทรกตะไคร้เข้าไปค่ะตะไคร้ทุบนะคะ ยังไม่พอนะคะตะไคร้ยังไม่พอ อันนี้ผักที่เพื่อนๆจะยัดนะแล้วแต่เลยค่ะอันนี้นะคะใบโหระพาค่ะการทำให้เขาช้ำๆอยู่แล้วเขาจะได้ส่งกลิ่นหอมออกมานะคะพอเวลาเรานึ่ง ยัดเข้าไปอีกค่ะ ยัดอะไรได้ยัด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 เข้าไป <laughs> เพิ่มความหอมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะดับกลิ่นคาวได้ดีทีเดียวเลยค่ะใบมะกรูดค่ะให้เพื่อนย้ำย้ำย้ำให้อ่านิ่มๆหน่อยนะคะ กดกดเขาหน่อยเนี่ยค่ะประมาณนี้ค่ะ ยัดได้ก็ยัดเข้าไป มีผักอะไรได้ยัดได้ก็ยัดเข้าไปนะคะอันนี้ไม่ได้สงวนเนาะ มีใบเป็นใบตรงใบเตยมัดก็สามารถทำได้นะอ่ะการจะเพิ่มความหอมด้วยใบโหระพายัดเข้าไปในการก็ชอบกินนะผักที่ยัดเข้าไปในพุงปลาเนี่ย <laughs> กันว่าหอมดี อ่าเนี่ย ประมาณนี้ ค่ะเสร็จแล้วค่ะสามเกลอเอามาทำอะไรนี่เลยค่ะ เตรียมอ่างผสมมาค่ะนี่นะคะใส่สามเกลอลงไปเลยค่ะ ก็จะมีนะคะ พริกไทยนะคะอ่าแล้วแต่ความชอบนะการใส่ไปหนึ่งช้อนนะคะแบบไม่พูนค่ะแล้วก็มีกระเทียมค่ะกระเทียมเยอะหน่อยหนึ่งหัวนะคะแล้วก็รากผักชีประมาณสามรากนะคะเสร็จแล้วเราจะมาทำการปรุงรสกันค่ะโดยการจะใส่น้ำมันหอยนะคะประมาณสองช้อนค่ะ ปลาตัวใหญ่นะ นี่เราจะมาทำน้ำซอสสามเกลอกันค่ะซอสกระเทียมนะคะ ซอสปรุงรสค่ะประมาณหนึ่งช้อนพอนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ ตัดรสนะคะ นิดเดียวพอค่ะ อย่าให้หวานนะ เมนูปลาเน้นเลยค่ะ อย่าให้ออกหวาน เพราะว่าเขาจะเพิ่มกลิ่นคาวนะ การจะไม่ให้น้ำเขาเยอะนะ น้ำซอสอะค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ เพราะว่าพอเวลาเรานึ่งอะเดี๋ยวน้ำปลาก็จะออก อ่า น้ำผักก็จะออก การจะใช้ผักนะคะ นึ่งไปด้วยค่ะ เป็นการนึ่งสมุนไพรนะ เนี่ยจังหวะนี้ให้เพื่อนแอบชิมได้นะ รสชาติเค็มมากไหม อะไรมาก โอ้ยพอดีเลยค่ะของการนะคะ หลังจากนั้นก็เอาปลาลงมาค่ะ นี่แหละลำบากตอนนี้แหละการอะ เพื่อนเตรียมจานมานะคะ เหมาะสำหรับที่จะนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ เอาให้ทนความร้อนนะ ของการทนความร้อนค่ะ เสร็จแล้วให้เพื่อนใช้ผักค่ะ เป็นผักกาดขาวค่ะ ที่การใช้วันนี้นะคะ ให้เป็นกาบๆนี้นะ ให้เพื่อนล้าง เอาทำความสะอาดให้ดีเลยนะ เพื่อนลอกออกมาแล้วอะค่ะ เดี๋ยววางก้นจานเลยค่ะ ตกแต่งเขาหน่อยนะ ถ้าชิ้นใหญ่เราก็ผ่าครึ่งนะคะ เพื่อง่ายต่อการวางเนาะ เขาจะได้ไม่กระเด้งกระโดด <laughs> ไม่งั้นนะชอบกระเด้งกระโดด มากน้อยตามความชอบนะ อันนี้ค่ะไม่ว่ากันเนาะ ขึ้นช่ายอ่ะ เนี่ยต้นต้นวางวางวางไปเลย เพิ่มความหอม ช่วงนี้ประมาณนี้ค่ะ เตรียมรอไว้ก่อนนะคะ เอาปลามานะคะ แล้วก็เครื่องค่ะ ที่การผสมไว้นะคะ ลงไปทาบนตัวปลาเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่เปลี่ยนจานแป๊บ <laughs> อันนี้มานี่แล้ว การขออนุญาตใช้มือนะคะ ก่อนทำอาหารทุกครั้งล้างทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยนะคะ ให้เพื่อนนะคะ ใช้มือค่ะ นี่ทำกินเองนะคะ ใช้มือ ลูบค่ะ ลูบให้ทั่วปลาเลยนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่อยากจะเอามาแนะนำกันค่ะ แล้วการก็หมักปลาได้ในลักษณะแบบนี้นะคะ เออ <laughs> เดี๋ยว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 ล้างมือก่อนน่าเกลียดเกิน การจะตั้งหมักทิ้งไว้ค่ะ สักประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้น้ำซอสนะคะ ซึมเข้าไปในตัวปลาบ้างนะคะ นี่เลยค่ะ <laughs> ไม่ได้ซึมเข้าในตัวปลาบ้าง ซึมเข้าไปในตัวปลาค่ะ นี่จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ หมักปลาตั้งครบเวลาแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนนะคะ เตรียมค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนก็ย้ายปลามาค่ะ ใส่จานที่สำหรับจะเอาไปนึ่งนะคะ นี่เลย วางบนผักแบบนี้เลยนะคะ สูงๆต่ำๆไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวพอเวลาผักเขายุบ เดี๋ยวก็ได้ที่เองอะค่ะ <laughs> เครื่องที่เหลือนะคะ เพื่อนๆก็โปะๆลงไปเลยค่ะ บนตัวปลาอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยแหละ เขาจะหอมสมุนไพรมากๆเลยนะคะ ส่วนเห็ดนะคะ เขาจะสุกง่ายค่ะ เดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังนะคะอ่าโอเคค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของปลานะคะ ก็พร้อมที่จะนึ่งแล้วค่ะ ค่ะ นี่นะคะ เราจะมาดูกันค่ะ วิธีการนึ่งปลาไม่ให้คาวนะ ให้เพื่อนค่ะ ตั้งน้ำในหม้อซึ้งนะคะ ให้เดือดเลยนะคะ เสร็จแล้วให้เพื่อนนะคะ การไม่ได้ใส่ตั้งแต่ที่แรก สมุนไพรที่เหลือค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ใบมะกงมะกรูดนะคะ แล้วก็รากขึ้นช่ายนะคะ ตะไคร้ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เนี่ยแหละ พวกนี้แหละค่ะ เขาจะช่วยดับกลิ่นคาวได้ดีทีเดียวเลยค่ะ นะคะ ใบมะกรูดเราก็ขยำขยำขยำฉีกๆหน่อยนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ปิดฝานะคะ ให้เขาเดือดจัดๆอีกทีหนึ่ง เดือดจัดดีแล้วนะ ให้เพื่อนเปิดฝาค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำซึ้งนึ่งปลาค่ะ ซึ้งปลานะคะ นี่เลย แบบนี้เลยนะคะ นึ่งยาวๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวสิบนาทีนะคะ ประมาณสักสิบนาทีค่ะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ปิดฝาเลยจ้า ค่ะ นี่นะคะ กลิ่นหอมโชยดีทีเดียวเลยค่ะ ค่ะ ประมาณห้านาทีนะคะ ค่ะ ให้เพื่อนเปิดฝาดูก่อนค่ะ อ้าว นี่นะคะ ปลาของการก็จะเริ่มสุกแล้วนะคะ ปลาเขาจะสุกง่ายนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เห็ดค่ะ นี่การจะกินเห็ดนะคะ การก็เอาเห็ดใส่ลงไปเลยค่ะ นี่มากน้อยตามความชอบนะคะ การชอบกินเห็ด การก็จะใส่เห็ดลงไป เนี่ยค่ะ ผักอย่างที่การบอกนะ อุ้ยร้อน อย่างที่การบอกอะค่ะ จัดได้ตามชอบเลยค่ะ อยากกินอะไรก็ใส่ไปนะคะ นึ่งต่อค่ะ จนสุกเลยนะคะ ขั้นตอนในการนึ่ง เพื่อนๆใช้ไฟแรงตลอดการนึ่งเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ปลาจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็จะไม่คาวนะคะ นี่ค่ะ นึ่งต่อค่ะ ค่ะ ระหว่างการนึ่งนะ ให้เพื่อนเปิดมา แล้วก็คอยเช็คเรื่อยๆนะคะ วิธีการเช็คปลาสุกนะคะ นี่ให้เพื่อนทิ่มดูค่ะ ใช้ส้อมนะคะ จิ้มดูค่ะ โอ้ย ร้อนอะ <laughs> ชอบรังแกกันอยู่เรื่อย เนี่ยค่ะ ให้เพื่อนดูนะคะ อ่า โอเคค่ะ ของการยังไม่สุกนะคะ เดี๋ยวการจะนึ่งต่อไปอีกค่ะ ให้เขาสุกนะคะ ผักยังไม่สุก จะใช้เวลาทั้งหมดนะคะ ที่การกะกะไว้สักประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ปลาของการส่งกลิ่นหอมกระจรกระจายมากเลยค่ะ นี่เลย อ้อ ระหว่างการนึ่งนะ การเพิ่มผักขึ้นช่ายไป แต่ว่าการไม่ได้ถ่ายนะคะ นี่เลยค่ะ อย่างที่การบอกอะค่ะ ผักนะคะ สามารถใส่ ใส่ได้เลย อยากจะกินอะไรก็ใส่เข้าไป การเพิ่มขึ้นช่ายกับผักกาดขาวเข้าไปนะคะ นี่เลยจ้า ก็จะเป็นน้ำซอสแบบนี้ น้ำซุปแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆนะคะ ทำเป็นแจ่วก็ได้นะ หรือว่าเป็น อ่า น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ ก็เข้ากันดีกัน ก็ ก็ ก็เข้ากันดีค่ะนะคะ แซ่บเลยค่ะ หรือจะกินแบบนี้เลยก็ได้ กินคู่กับผักนะคะ ผักนึ่งนี่เลยค่ะ เมนูสุขภาพค่ะ ปิดแก๊สค่ะ สุกแล้วนะคะ ให้เพื่อนเช็คดูค่ะ เนี่ยค่ะ อ่า ที่การบั้งไว้นะ แล้วการก็มาแหวกแหวกดูว่า โอเค เนื้อร่อนออกจากกันหมดแล้วนะคะ จากก้างแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ สุกได้ที่เลยค่ะ อ้าว พร้อมเสิร์ฟจ้า ปลานึ่งกระเทียมพริกไทยนะคะ อีกหนึ่งรูปแบบเมนูปลานะคะ ลองทำกันดูค่ะ เอามาแบ่งปันกันนะคะ ทำแล้วอร่อยจริงค่ะ ค่ะ นี่เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เมนูได้สุขภาพค่ะ เชื่อว่าร่างกายตอนนี้ต้องการสมุนไพร <laughs> อืม <laughs> พูดไปน้ำลายหก หอมมากค่ะ ค่ะง่ายๆนะคะ ฝากเพื่อนๆกันไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ